ทั้งสองแวะกันที่บ้านของหาลี่ก่อนที่ทางเข้าหน้าบ้านหาลี่เห็นขบวนเจ้าสาวซึ่งน่าจะเป็นน้องสาวของเขากับท่านพ่อท่านแม่ที่ดูมีความสุขออกเดินขบวนกันออกไปว่านเสี่ยวซานก็ปล่อยให้หาลี่อยู่คนเดียวหาลี่เดินเข้าไปในบ้านของตนเองด้วยรอยยิ้มภาพความทรงจำที่สองพี่น้องวิ่งเล่นด้วยกันก็ผุดออกมาเป็นภาพสามมิติตรงหน้าหาลี่มีความสุขที่เห็นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาดูเหมือนว่าทุกคนจะมีความสุขดีหาลี่ตัดสินใจไม่อาจบอกลาต่อหน้าได้แต่ได้นำยาสมุนไพรอายุยืนเงินเก็บของเขาและด้ายแดงที่น้องเล็กถักไว้ให้วางไว้บนโต๊ะทุกท่านดูแลตัวเองด้วยหาลี่ลาก่อน เมื่อหาลี่บอกลาคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้วก็ออกมาพบว่านเสี่ยวซานที่รออยู่ข้างนอกขอบคุณนะที่รอแล้วทั้งสองคนก็ออกเดินทางกันต่อไป ที่ไทหนานจะมีการจัดประลองเล็กๆของพวกที่ไร้สังกัดที่อยากจะมีสังกัดที่แคว้นซวี่มีสำนักที่บำเพ็ญเพียรทั้งหมดเจ็ดสำนักเหยียนเว่ยหุบเขาห่วงเฟิงเขาหลินโซ่สำนักชิงชูฮว่าเต่าวู่เทียนเจียเปาสำนักจุยเจี้ยงและก็ยังมีผู้บำเพ็ญเพียรตระกูลเล็กๆอีกว่านเสี่ยวซานชี้ให้ดูหุบเขาไถหนานที่อยู่ข้างหน้าจะมีมนต์บังเล็กๆเมฆไหลผ่านตลอดทั้งปีเพื่อไม่ให้คนธรรมดารุกล้ำเข้าไป หาลี่เดินตามว่านเสี่ยวซานอยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปในหมอกที่หนาจัดแล้วก็มีมือออกมาจากพอร์ทัลดึงหาลี่เข้าไป ด้านในเหมือนเป็นตลาดนัดว่านเสี่ยวซานจะพาหาลี่เดินดูรอบๆจนกระทั่งมาเจอชายล้วงกระเป๋าคนหนึ่งอู่จิ้วจือหาลี่จึงขโมยมันคืนมาแต่ก็ถูกแม่นางคนหนึ่งชื่อหูผิงกูจับได้ตะโกนบอกอู่จิ้วจือ นักพรตชินเหวินจึงออกมาแก้ต่างให้ว่าอู่จิ้วจือขโมยเพราะความสนุกเท่านั้นทุกครั้งที่ขโมยก็จะคืนให้เจ้าของเขาว่าอย่างนั้นนะ หาลี่เดินตลาดคนเดียวก็พบกับตำราวิชาฉางชุนจึงขอซื้อจากเถ้าแก่ในราคาศิลาวิญญาณสองก้อนแต่หาลี่ไม่มีจึงจ่ายด้วยยาลูกกลอนแทน ร้านต่อมาหาลี่เห็นฝูงคนที่นำโดยหลู่อิ่วเฟิงกับเฉินเฉียวเชียนกำลังต่อราคากับแม่ค้าฮั่นหวินจือเคล็ดวิชาชำรุดสามารถล่องหนสิ่งต่างๆได้หาลี่เห็นดังนั้นก็อยากได้ พวกลูกค้ากลั่นแกล้งแม่ค้าจากราคาแปดศิลาวิญญาณเหลือเพียงหนึ่งแต่หาลี่ใช้เม็ดยาจินสุยสองขวดเลยเป็นอันเดียวนี้หาลี่ได้ไปสร้างความไม่พอใจให้กับลู่หวินเฟิงเป็นอันมากจนเกือบจะวางมวยกันดีดีนะเฉินเฉียวเชียนมาห้ามไว้ก่อนณที่ลับตาคนหาลี่ได้ใช้ผ้าล่องหนเพื่อซ่อนขวดเขียวเอาไว้จากนั้นแม่ค้าฮั่นวินจือก็วิ่งมาหาเพื่อขอบคุณหาลี่เธอนำปากกาจินจูที่สามารถวาดเขียนยันได้มาขายให้พร้อมกับแถมตำรายันให้ด้วยหาลี่ตกลง ว่านเสี่ยวซานกับกลุ่มคนล้วงกระเป๋าก่อนหน้านี้นั่งล้อมกองไฟสนทนากันเรื่องการเข้าสังกัดกับสำนักต่างๆ ถ้าไม่มีเม็ดยาจู้จี้ก็จะไม่มีทางไปถึงขั้นจู้จี้ได้ แต่ถ้าได้เชิญเซียนหลิงมาก็จะเข้าสังกัดในสำนักได้ ก็จะได้เม็ดยาจู้จี้ด้วย แต่เชิงเซียนหลิงได้สาบสูญไปหลายสิบปีแล้ว หาลี่ที่แอบฟังอยู่คิดว่าสิ่งของที่ตัวเองถืออยู่น่าจะเป็นเชิงเซียนหลิง จึงคิดกับตัวเองว่าเราได้เจอของดีเข้าให้แล้วสินะ แล้วตอนนี้ก็จบลง